Eliminate a bounty target with a sniper rifle or marksman rifle เราจะต้องฆ่าคนที่เป็นเป้าหมายในการล่าค่าหัวของเราด้วยปืน sniper หรือปืน Cobra DMR ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพแผนที่ของใน map เรา แล้วก็เป็นจุดที่บอกว่าที่ไหนบ้างที่มีกระดานล่าค่าหัวให้เราสามารถไปรับ quest ได้ เพื่อนๆสามารถรับได้1 quest ต่อกระดาน 1 อันนะคะ ถ้าสมมุติว่าหมดเวลาหรือว่าจบไปก่อนเนี่ย ก็สามารถไปรับป้ายอื่นต่อได้ แต่ว่าป้ายนั้นก็จะใช้ไม่ได้อีกเลย ตอนที่ทรายเห็น leak แล้วก็ตอนที่ทำเนี่ยทรายภาวนาให้ quest นี้ไม่มีจริงนะคะ เพราะว่าดูเหมือนมันจะค่อนข้างยาก เพราะ 1 เราจะต้องไปรับ quest ล่าค่าหัวใช่ไหมคะ 2 เราจะต้องฆ่าคนนั้นด้วยปืน snipe หรือว่าปืน Cobra DMR ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้มีปืนนี้ในตัว แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราฆ่าเขาไม่ได้ทรายไม่แน่ใจว่าตอนที่มันเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถให้คนอื่นทำแทนได้ไหมนะคะ แบบเช่นศัตรูฆ่าแทนเราได้ หรือว่าเป็นคนในตี้ฆ่าแทนเราได้ก็ต้องลองดูนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราถนัดปืนอื่นมากกว่าก็อาจจะไปเล่นในโหมด Duo Trio Squad เพื่อที่จะยิงเป้าหมายให้ล้มลงก่อนแล้วค่อยเอา snipe หรือว่า Cobra DMR ซ้ำ ตอนอัด footage นี่ก็โชคดีจริงนะคะ มารับ quest ตรงริมน้ำนะคะ แล้วก็พอขึ้นไปเนี่ย เจอเป้าหมายพอดีและเหมือนเขาจะเป็น bot ด้วยค่ะนี่นะคะดรสโลนตามที่เป็น quest ที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะคะ ตอนแรกยิงเขาไม่โดนแล้วก็ต้องจัดการเพื่อนเขาก่อนเพราะว่าไซมาเล่นโซโล่ในโหมด squad นะคะ ไม่มีคนมาช่วยทำ quest ด้วย เห็นไหมคะ เราก็อาจจะเอาปืนอื่นยิงซ้ำ ยิงให้ล้มก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่านี้พอดีมันมีแค่ 2 ปืนนะคะไซก็ใช้ Cobra DMR ไปเลย นี่ขนาดมีที่เล็งยังไม่โดนอีกค่ะ รู้สึกแบบมันยิงยากจังเสี่ยวตายก่อนมากๆ แต่ว่าก็สำเร็จนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะต้องไปรับ quest ก่อนหาอาวุธแล้วก็มาล่าให้ได้นะคะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ ตอนนี้ช่องทรายนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ หรือว่าจะให้เป็น Super Chat Super Thanks แล้วก็ Super Sticker ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะทรายไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ